Four Seconds สี่ วินาที นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้เพื่อสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ เขียนโดย Peter Bregman EP สี่ หก การไม่ทำอะไรเลย ช่วยให้ผมหายจากอาการเอ็นข้อศอกอักเสบ ถอยหลังหนึ่งก้าวและไม่ต้องทำอะไรเลย ผมมีอาการเอ็นข้อศอกอักเสบมาประมาณปีกว่าๆแล้ว แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ อย่างการหมุนลูกบิดประตูก็ทำให้ผมเจ็บจี๊ด ผมจึงตัดสินใจไปพบกับหมอที่ชื่อเบอร์ตี้ ซึ่งบังเอิญเป็นสมาชิกในครอบครัวของผมเอง ในขณะที่เบอร์ตี้ตรวจข้อศอกของผม ผมก็เล่าเกี่ยวกับวิธีการต่างๆ ที่ผมใช้เพื่อรักษาอาการดังกล่าว เมื่อเริ่มรู้สึกเจ็บ ผมก็จะใช้ยาไอบูโพรเฟน เมื่อไม่ได้ผล ผมจึงลองฉีดยาคอร์ติโซนสองเข็ม โดยแต่ละเข็มห่างกันหกเดือน ในขณะเดียวกัน ผมก็ทำกายภาพบำบัด ทำอัลตราซาวด์ ใช้สายรัด ออกกำลังกายทุกวัน ประคบน้ำแข็ง รวมไปถึงฝังเข็มและนวดบำบัด ผมลองทำทุกวิถีทางแม้กระทั่งวิธีรักษาที่ยังอยู่ในกระบวนการทดลอง อย่างการฉีดพลาสมาที่เต็มไปด้วยเกล็ดเลือด ซึ่งสื่อต่างๆให้ความสนใจ เพราะนักกีฬาระดับแนวหน้าบางคนใช้วิธีนี้ การฉีดพลาสมาสร้างความเจ็บปวดอย่างเหลือเชื่อ และทำให้อาการของผมเลวร้ายลงกว่าเดิม ไม่มีวิธีไหนที่ทำแล้วได้ผลเลย ผมบ่น นึกออกแล้ว เบอร์ตี้บอก มีอีกวิธีที่นายยังไม่ได้ลอง อะไรเหรอ ผมถาม และหวังว่าวิธีที่เขาพูดถึงจะไม่ใช้เวลานานหรือแพงเกินไป นายเพิ่งพูดถึงมันไปเอง เขาตอบ ไม่ต้องทำวิธีไหนเลยไงล่ะ เบอร์ตี้แนะนำให้ผมหยุดการรักษาทุกอย่างตลอดระยะเวลาหกเดือนข้างหน้า เขาบอกว่าการที่นายพยายามรักษาอาการเอ็นข้อศอกอักเสบอาจทำให้อาการแย่ลง พนันได้เลยว่าถ้านายไม่ทำอะไรเลยสัก สองสาม เดือน อาการเจ็บปวดก็จะหายไปเอง ผมรู้สึกกังขา แต่ก็ทำตามที่เบอร์ตี้บอก แน่นอนว่าอาการเจ็บปวดหายไปภายในเวลาไม่กี่เดือนจริงๆ ในบางสถานการณ์การไม่ทำอะไรเลยไปตลอดกาลอาจเป็นวิธีที่ถูกต้อง ในกรณีของอาการเอ็นข้อศอกอักเสบที่ผมเผชิญอยู่ การไม่ทำอะไรเลยก็ช่วยได้ บางครั้งการไม่พยายามลงมือแก้ไข ก็ถือเป็นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุด แต่นี่เป็นกลยุทธ์ที่ทำได้ยาก เพราะเราชอบเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น เรามองว่าการพุ่งเข้าไปจัดการกับมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่ลองนึกดูสิครับว่าเราอาจใช้เวลา ความพยายาม และเงินจำนวนมากไปกับการแก้ปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้ด้วยเวลา ความพยายามและเงิน หนังสือพิมพ์ The New York Times ระบุว่าในปี สองพันเก้า ชาวอเมริกันใช้เงินมากกว่า สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ไปกับยาแก้หวัด ยาแก้ไอ และยาแก้เจ็บคอ แต่มีหลักฐานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่บ่งบอกว่ายาเหล่านี้ช่วยรักษาได้จริง หรือแม้กระทั่งทำให้หายเร็วขึ้น นอกจากนี้ยาปฏิชีวนะบางตัวก็มีผลข้างเคียงที่จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการแย่ลงด้วย พูดง่ายๆก็คือ กลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการต่อสู้กับอาการหวัดธรรมดาก็คือการไม่ทำอะไรเลย แล้วกลยุทธ์นี้ก็ใช้ได้ผลในแวดวงอื่นๆ นอกเหนือจากการแพทย์ด้วยหรือไม่ ทุกวันนี้มีการพูดคุยกันอย่างแพร่หลายเกี่ยวกับการก่อตั้งธุรกิจใหม่ๆ และการนำระบบแรงจูงใจมาใช้ คำถามคือเงินและความพยายามที่ทุ่มเทไปกับระบบนี้ใช้ได้ผลหรือไม่ งานวิจัยที่จัดทำโดยมูลนิธิคอปแมน ระบุว่าไม่ได้ผล นอกจากนี้การศึกษาที่จัดทำโดยสำนักงานสำมะโนประชากรสหรัฐยังแสดงให้เห็นว่าจำนวนธุรกิจตั้งใหม่ที่เกิดขึ้นในแต่ละปี โดยนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ไปจนถึง สองพันห้า นั้นแตกต่างกันประมาณ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ การศึกษาดังกล่าวยังระบุด้วยว่า ปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจสร้างบริษัทตั้งใหม่ ของว่าที่ผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอย การขยายตัว การเปลี่ยนแปลงอัตราภาษี อัตราการเพิ่มของจำนวนประชากร การขาดแคลนเงินทุน หรือการมีเงินทุนมากไป ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี หรืออื่นๆ อาจไม่ส่งผลกระทบมากนักต่อจำนวนธุรกิจตั้งใหม่ในสหรัฐ พูดง่ายๆก็คือ กลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการกระตุ้นการถือกำเนิดของบริษัทตั้งใหม่ คือการไม่ทำอะไรเลย แล้วถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะ ครั้งหนึ่งผมเคยทะเลาะกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง หลังจากนั้นผมพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นส่งอีเมล โทรศัพท์ไปหา หรือแม้กระทั่งส่งของขวัญไปให้ แต่ไม่มีอะไรทำให้เราสองคนรู้สึกดีขึ้นเลย ในที่สุดผมก็ยอมแพ้และไม่สนใจเพื่อนคนนี้อีก ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่นานมาก และเมื่อไม่นานมานี้ผมก็เจอเขาโดยบังเอิญ ปรากฏว่าเรื่องที่เราเคยทะเลาะกัน ดูจะไม่มีผลกระทบใดๆอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม จริงอยู่ที่ความสัมพันธ์ของเราอาจจะไม่ได้ดีเหมือนก่อนหน้านั้น แต่มันก็ดีกว่าตอนที่เราพยายามแก้ปัญหาเยอะทีเดียว ผมไม่ได้กำลังแนะนำว่าเราควรแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยการไม่ทำอะไรเลย บางครั้งการเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมาคือเรื่องจำเป็น การหยิบยกเอาประเด็นที่กำลังคุกรุ่นขึ้นมาพูดคุย และจัดการกับมันอย่างเปิดเผยอาจเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่ง ผมเป็นแฟนตัวยงของการพูดคุยในเรื่องที่ไม่ควรพูดคุย และมองว่านี่เป็นวิธีที่ใช้ได้ผล แต่จะมีการทะเลาะกันโดยไม่จำเป็นมากน้อยแค่ไหน ที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยการโยนเรื่องที่ไม่มีความสำคัญทิ้งไป เช่นเราอาจเลือกที่จะไม่พูดถึงจุดอ่อนของใครบางคน เราอาจยกโทษให้คนอื่นโดยไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายสำนึกผิด พูดง่ายๆก็คือ บางครั้งกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการจัดการกับปัญหาเรื่องความสัมพันธ์คือการไม่ทำอะไรเลย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนไหนที่ควรทำอะไรบางอย่างหรือไม่ทำอะไรเลย แอนตัน เชคอฟ เขียนไว้ว่า เมื่อโรคใดโรคหนึ่งต้องใช้วิธีรักษาที่หลากหลาย นั่นหมายความว่าโรคนั้นไม่สามารถรักษาได้ ถ้าประสบการณ์ในอดีตหรือข้อมูลบ่งชี้ว่าวิธีแก้ปัญหาจำนวนมากอาจใช้ได้ผล แต่ไม่มีวิธีไหนที่ได้รับการยืนยันว่าใช้ได้ผลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การไม่ทำอะไรเลยอาจเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด นอกจากนี้ถ้าคุณลองใช้วิธีแก้ปัญหาสัก สองสาม วิธี และไม่มีวิธีไหนได้ผล นี่อาจถึงเวลาแล้วที่คุณจะลองไม่ทำอะไรเลย ผมไม่มีอาการเอ็นข้อศอกอักเสบมาหลายปีแล้ว แต่บอกตามตรงนะครับว่าผมเชื่อในโชคลาง ผมจึงกังวลเล็กน้อยว่าการที่ผมเขียนไปแบบนั้น หมายถึงป่าวประกาศว่าผมเอาชนะอาการเอ็นข้อศอกอักเสบด้วยการไม่ทำอะไรเลย จะทำให้อาการดังกล่าวกลับมาอีกครั้ง ผมหวังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้น และถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ อย่างน้อยตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ควรทำคือไม่ทำอะไรเลย จงต้านทานสิ่งล่อใจที่ทำให้เราอยากแก้ไขทุกอย่าง เพราะบางครั้งการไม่ทำอะไรเลยก็ส่งผลดีกว่าการลงมือทำ เจ็ด ทุกอย่างดูยอดเยี่ยมแต่กลับไม่มีใครมีความสุข ยอมรับสภาพความเป็นจริงและเปลี่ยนแปลงความคาดหวัง ลองจินตนาการว่าคุณกำลังแล่นเรืออยู่ในท้องทะเลกลางหมู่เกาะบาฮามัส พร้อมกับจิบเครื่องดื่มเย็นๆและฟังเสียงคลื่นกระทบกับเรือ ฟังดูผ่อนคลายใช่ไหมครับ แต่เพื่อนของผมที่ชื่อร็อบไม่ได้คิดแบบนั้น โดยปกติแล้วร็อบไม่ค่อยเครียด ถึงแม้หลายคนจะมองว่างานที่เขาทำอยู่ทุกวันเต็มไปด้วยความเครียด ในแบบที่จะทำให้เขาต้องทึ้งผมตัวเอง เพราะเขาเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องรับมือกับปัญหาน่าปวดหัวหลายอย่าง ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับผู้เช่า ธนาคาร การฟ้องร้อง การบริหารทรัพย์สิน และการประเมินมูลค่าที่มักเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ร็อบก็จัดการปัญหาทั้งหมดได้อย่างหนักแน่นและมีวิสัยทัศน์ แล้วทำไมร็อบจะต้องเครียดตอนกำลังแล่นเรือด้วยล่ะ เหตุผลก็เหมือนกับตอนที่เราส่วนใหญ่เครียดแหละครับ นั่นคือสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ร็อบจำเป็นต้องโทรหาใครสักคน แต่โทรศัพท์มือถือของเขากลับใช้งานไม่ได้ นี่หมายความว่าเขากำลังเผชิญกับช่องว่างระหว่างสิ่งที่คาดหวังให้เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นั่นเป็นสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังความเครียด และปัจจุบันก็ทำให้เราเจ็บปวดมากกว่าเดิม เพราะความคาดหวังของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดของเทคโนโลยี ในการสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันกับโคแนนโอไบอัน นักแสดงตลกที่ชื่อหลุยส์ซีเค ได้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าปัจจุบันทุกอย่างดูยอดเยี่ยม แต่กลับไม่มีใครมีความสุข เขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่องบิน ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาต้องทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตบนความสูง สามหมื่น ฟุต และมันก็ทำให้เขารู้สึกทึ่งมาก ผู้โดยสารที่นั่งข้างๆเขาก็กำลังท่องเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเพลิดเพลินจนกระทั่งการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเกิดหยุดชะงัก ชายคนนั้นถึงขั้นชูมือขึ้นและสบถออกมาเสียงดังว่า นี่ช่างห่วยแตกสิ้นดี เขากำลังคาดหวังให้โลกมอบสิ่งที่เขาเพิ่งได้สัมผัสเมื่อสิบวินาทีที่แล้ว หลุยส์ซีเคบอก อันที่จริงผมเคยติดกับดักนี้ และคนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบตัวผมก็เช่นกัน เราคาดหวังสูงขึ้น และไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังกับคนอื่นรวมถึงตัวเราเองด้วย โดยปกติแล้วรอบเป็นคนสบายๆถึงแม้จะเผชิญกับปัญหาเพราะเขามองว่าถึงอย่างไรมันก็เกิดขึ้นตลอดเวลา เรียกได้ว่าเขาคาดหวังไว้แล้วว่า ปัญหาจะต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้เช่าที่มักร้องเรียนธนาคารที่มักขอข้อมูลเพิ่มเติม การฟ้องร้องที่มักเกิดขึ้น หรือการประเมินมูลค่าที่มักเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกเมื่อเชื่อวัน และรอบก็มีวิธีรับมือที่ใช้อยู่เป็นประจำ ดังนั้นมันจึงไม่ทำให้เขาเครียด ตอนที่อยู่บนเรือรอบคาดหวังว่าโทรศัพท์มือถือจะใช้งานได้ ทว่ามันกลับไม่มีสัญญาณเพราะอยู่ห่างจากชายฝั่ง แถมการไม่มีตัวเลือกในการติดต่อสื่อสารก็ก่อให้เกิดความเครียด ซึ่งเป็นผลมาจากความคาดหวังที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม แล้วคุณสามารถทำอะไรได้บ้างกับความเครียดและความคาดหวังซึ่งมาจากความคาดหวังที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม คุณมีทางเลือกสองทางได้แก่ เปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นจริงรอบตัวคุณหรือเปลี่ยนแปลงความคาดหวังของตัวเอง บางครั้งคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นจริงได้ เช่นถ้าคุณผิดหวังในตัวลูกน้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณลองให้เขาพัฒนาความสามารถของตัวเองดูสิครับ ถ้านั่นยังไม่ได้ผลก็ค่อยไล่เขาออก แต่สภาพความเป็นจริงรอบตัวคุณ มักเปลี่ยนแปลงได้ยากมาก ถ้าคนที่คุณผิดหวังเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีตำแหน่งเท่ากัน หรือพนักงานทั้งฝ่ายล่ะ คุณย่อมไม่สามารถไล่พวกเขาออกได้แน่ คุณอาจเลือกที่จะไม่ทำงานร่วมกับพวกเขาอีก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณสามารถควบคุมได้ หรือคุณอาจตัดสินใจลาออก แต่การทำแบบนี้ก็จะนำพาความเครียดรูปแบบใหม่ๆมาให้ ถ้าดูจากประสบการณ์ของผม การพยายามเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นจริงมักไม่ใช่วิธีบรรเทาความเครียดแต่เป็นวิธีสร้างความเครียด เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการขอย้ายที่นั่งบนเครื่องบินอาจทำให้คุณผิดหวัง ถึงแม้คุณจะขอย้ายที่นั่งได้สำเร็จ มันก็อาจไม่คุ้มค่ากับความพยายามก็ได้ ส่วนเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นอย่างการทำงานให้ได้มากขึ้นภายในหนึ่งวันอาจน่าผิดหวังยิ่งกว่าเดิม สำหรับผมมันคงน่าผิดหวังเป็นพิเศษเพราะมันคือความคาดหวังที่ผมมีต่อตัวเอง และผมก็คิดว่าจะสามารถควบคุมมันได้ ดังนั้นผมจึงเชื่อว่ากลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการบรรเทาความเครียดคือการเปลี่ยนแปลงความคาดหวัง พูดง่ายๆก็คือ คุณต้องฝึกตัวเองให้ชินกับการไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ผมรู้ว่ามันไม่สอดคล้องกับทัศนคติที่เราส่วนใหญ่ถูกสอนให้ยึดมั่นอย่างการไล่ตามสิ่งที่ต้องการ จนกว่าจะได้มันมาครอง แต่ส่วนใหญ่แล้วการต่อสู้กับสภาพความเป็นจริง นับว่าไม่คุ้มค่ากับความพยายาม สาเหตุอาจเป็นเพราะคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัวหรือการต่อสู้กับมัน มีความเครียดในระดับที่ไม่คุ้มค่ากับรางวัลที่จะได้รับ ถ้าการเปลี่ยนแปลงความคาดหวังเป็นเรื่องยากเกินไป ทางเลือกต่อไปคือมองเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยมุมมองใหม่ๆ ลองจินตนาการถึงสภาพความเป็นจริงที่มีคะแนนระหว่าง หนึ่งถึงสิบ โดยที่ สิบ คือสภาพความเป็นจริงที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่คุณจะนึกออก เช่น การอาศัยอยู่ในเขตสงคราม หรือการอยู่ในอาคาร World Trade Center ในช่วงวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน ไม่แน่ว่า เก้า อาจเป็นอาการป่วยโรคร้ายแรงที่ส่วนใหญ่มักลงเอยด้วยการเสียชีวิต และ แปด เป็นอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล เช่น การต้องเข้าคุก หรือการประสบอุบัติเหตุที่ทำให้คุณต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต ส่วน เจ็ด คืออะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปชั่วคราว เช่น การตกงาน หรือการต้องย้ายออกจากบ้าน เพราะคุณไม่สามารถผ่อนมันได้อีกต่อไป คุณเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อไหมครับ เกือบทุกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวัง จะมีคะแนนระหว่าง หนึ่งถึงสอง คะแนนเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ อารมณ์ความรู้สึก และระดับความเครียดของเราถูกกำหนดด้วยเหตุการณ์ที่มีความสำคัญน้อยมาก การตระหนักถึงเรื่องนี้นับว่ามีประโยชน์เมื่อคุณรู้สึกหงุดหงิดที่บริษัทเคเบิลคิดเงินเกิน ห้า ดอลลาร์ในใบแจ้งหนี้ด้วยความผิดพลาด แถมยังให้คุณถือสายรอครึ่งชั่วโมงเพื่อตรวจสอบ หรือเมื่อคุณได้รับรายงานที่ถูกเขียนขึ้นอย่างลวกๆจากลูกน้อง ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าคุณไม่ควรแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมแค่ต้องการจะบอกว่าการหงุดหงิดกับเรื่องเหล่านี้นับว่าไม่คุ้มค่าเลย การทำให้ตัวเองไม่เครียดไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป เมื่อเรื่องที่ก่อให้เกิดความเครียดเล็กน้อยมารวมตัวกัน ก็จะทำให้เกิดความเครียดมหาศาล และการรู้สึกเครียดกับเรื่องที่ไม่ได้มีความสำคัญ ก็ถือเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะผมเองก็เป็นแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา เราสามารถลดความเครียดได้อย่างมากด้วยการตระหนักว่า ในหลายๆสถานการณ์เรายึดติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบมากไป ทั้งที่ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เรื่องจำเป็น ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง หรือแม้กระทั่งไม่มีประโยชน์ ระดับความเครียดของรอบพุ่งสูงสุดตอนที่เขาคิดว่าปัญหาอยู่ที่โทรศัพท์มือถือของเขาเพียงอย่างเดียว แต่ท้ายที่สุดเขาก็ค้นพบว่าสัญญาณโทรศัพท์บริเวณหมู่เกาะบาฮามาสขาดขาดหายหายอยู่แล้ว และนั่นทำให้เขาเปลี่ยนแปลงความคาดหวังของตัวเอง เขารู้ว่าเขาไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ เมื่อเขามองเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยมุมมองใหม่ เขาก็ค้นพบสภาพความเป็นจริงใหม่ๆด้วย แล้วการไม่ได้โทรหาคนที่เขาจำเป็นต้องโทร มีคะแนนเท่าไหร่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ คำตอบก็คือไม่ถึงหนึ่ง จากนั้นการไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นาน สิบสอง ชั่วโมง ก็แปลเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง หากคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นจริง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคุณย่อมไม่สามารถทำได้ จงพิจารณามันอย่างถี่ถ้วนและมองมันในแบบที่มันเป็น เมื่อมุมมองของคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณก็จะมีความสามารถในการตอบสนองต่อโลกรอบตัวอย่างมีกลยุทธ์ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แปด คุณค่าของการจิบชา หาเวลาทำสิ่งที่เป็นพิธีกรรม เมื่อไม่นานมานี้ผมดูภาพยนตร์เรื่อง The Last Samurai เป็นครั้งที่สอง เนื้อเรื่องในภาพยนตร์เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ โดยเล่าถึงอดีตทหารผ่านศึกในสงครามกลางเมืองของอเมริกัน ที่ถูกซามูไรจับเป็นเชลย ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปก็ค่อยๆเรียนรู้ที่จะยกย่องวิถีแห่งซามูไร ตอนที่ผมดูภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกในปี สองพันสาม ผมรู้สึกหลงไหลในฉากที่แสดงถึงศิลปะการต่อสู้อันแสนงดงาม แต่เมื่อดูเป็นครั้งที่สอง ผมกลับรู้สึกประทับใจฉากที่ผมเองก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยดูแล้ว นั่นคือ ฉากซามูไรจิบชา ซามูไรนั่งอยู่ที่โต๊ะเตี้ยๆ เขาเคลื่อนไหวอย่างงดงามและจดจ่ออยู่กับชาที่วางอยู่ตรงหน้า เขามองมันอย่างพินิจพิเคราะห์ จากนั้นก็เทชาลงในถ้วย ยกชามาจิบ ลิ้มรสของมัน และในที่สุดก็กลืนมันลงไป ผมตระหนักว่านี่คือแหล่งกำเนิดของความแข็งแกร่งของซามูไร การเคลื่อนไหวของเขาน่าประทับใจมาก แต่มันเป็นเพียงการสาธิตถึงความแข็งแกร่งเท่านั้น แหล่งกำเนิดของมันคือพิธีกรรมจิบชา และพิธีกรรมอื่นๆที่คล้ายคลึงกัน ความแข็งแกร่งในฐานะนักสู้ของเขามาจากความอดทน ความแม่นยำ ความใส่ใจในเรื่องละเอียดอ่อน ความตั้งใจ และการจดจ่ออยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า พลังของพิธีกรรมนับว่าลึกซึ้ง และมักถูกมองข้าม ผมคิดว่าสาเหตุส่วนใหญ่เป็นเพราะเราใช้ชีวิตในวัฒนธรรมที่ขาดแคลนเวลา และพิธีกรรมก็ถือเป็นเรื่องกินเวลา ใครจะมีเวลามากพอในการทำอะไรทีละอย่าง หรือใครจะมีความอดทนมากพอในการหยุดและชื่นชมสิ่งที่ทำอยู่ทั้งก่อนและหลังจากทำมันแล้ว แต่เราควรทำแบบนั้น ศาสนาต่างๆเข้าใจและใช้ประโยชน์จากพลังของพิธีกรรม เช่นศาสนายิวมีคำอวยพรมากพอๆกับแอปพลิเคชันใน iPhone เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคำอวยพรสำหรับตอนตื่นนอน ล้างมือ พบเจอเหตุการณ์ใหม่ๆ หรือกินอาหาร ทุกศาสนาที่ผมรู้จักล้วนมีพิธีกรรมบางอย่างที่ทำให้ประสบการณ์ของเรากลายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราหลีกเลี่ยงพิธีกรรมในโลกธุรกิจ ถึงแม้ศาสนาจะเต็มไปด้วยความเชื่อเฉพาะบุคคล แต่พิธีกรรมไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับศาสนา มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ศาสนานำไปใช้เท่านั้น พิธีกรรมเกี่ยวข้องกับความตั้งใจ มันคือการหยุดสักครู่ และพิจารณาถึงสิ่งที่คุณกำลังจะทำ สิ่งที่คุณเพิ่งจะทำ หรือทั้งสองอย่าง มันคือการจดจ่ออยู่ในช่วงเวลานั้นๆให้มากที่สุด และนี่คือสิ่งที่เราควรทำให้มากขึ้นในโลกธุรกิจ ลองจินตนาการว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเราเริ่มต้นการประชุมด้วยการนึกถึงพลังของการร่วมมือกัน แล้วทุ่มเทพลังงานให้กับหัวข้อที่เราจะประชุม โดยไม่ไขว้เขวไปกับเรื่องอื่น รวมถึงตระหนักว่ามุมมอง ความทะเยอทะยาน และเป้าหมายของแต่ละคนมีความสำคัญ และจำเป็นต้องได้รับการยอมรับ จะเป็นอย่างไรถ้าการประเมินผลงานแต่ละครั้งเริ่มต้นด้วยการแสดงความคิดเห็นสั้นๆ เกี่ยวกับความสำคัญของการสื่อสารอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมา จะเป็นอย่างไรถ้าทุกครั้งที่เราทำงานบนตาราง Excel ที่เพื่อนร่วมงานสร้างให้ เราจะหยุดสักครู่เพื่อตระหนักถึงความซับซ้อนของตาราง และรายละเอียดต่างๆ ที่เพื่อนคนดังกล่าวใส่ลงไป จะเป็นอย่างไรถ้าก่อนเริ่มลงมือทำงานในแต่ละวัน เราจะหยุดสักพักเพื่อกล่าวยกย่องงานที่กำลังจะทำ และผู้คนที่เรากำลังจะร่วมงานด้วย เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเริ่มทำแบบนี้ได้ง่ายขึ้นก็คือ ลงมือทำโดยไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้ คุณต้องเริ่มต้นจากตัวเอง กล่าวคือเมื่อคุณนั่งลงที่โต๊ะทำงานในตอนเช้า ลองหยุดพักก่อนที่จะเปิดคอมพิวเตอร์และจดจ่ออยู่กับช่วงเวลาดังกล่าว คุณสามารถทำแบบนี้ได้โดยการสูดหายใจลึกๆ หรือจัดเรียงเครื่องเขียนที่วางอยู่บนโต๊ะ ให้ทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความเคารพในงานที่คุณกำลังจะเริ่มทำ ผมแนะนำให้คุณทำแบบนี้ก่อนจะยกหูโทรศัพท์หรือรับสายจากใครสักคน รวมถึงก่อนที่คุณจะพบเจอกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้า ทุกครั้งที่เราหยุดพัก สังเกตและแสดงความเคารพต่อกิจกรรมบางอย่าง มันจะย้ำเตือนให้เราซาบซึ้งและจดจ่ออยู่กับกิจกรรมดังกล่าว เมื่อเราให้ความสำคัญกับกิจกรรมนั้น เราจะทำมันด้วยความจริงจังมากกว่าเดิม และได้รับความสุขจากมันมากขึ้น ผู้คนที่ทำงานกับเราจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับความเคารพนับถือมากกว่าเดิม และเราก็จะรู้สึกเคารพตัวเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน นี่หมายความว่าเราจะทำงานร่วมกับคนเหล่านั้นได้ดีขึ้น และทำผลงานได้ดีกว่าเดิม การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ ช่วยให้เราทำงานอย่างละเอียดรอบคอบ คล่องแคล่ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทุกงานวิจัยล้วนแสดงให้เห็นว่าการจดจ่อในลักษณะนี้จะส่งผลให้เราทำผลงานได้ดีกว่าเดิม พูดง่ายๆก็คือ พิธีกรรมที่กินเวลาอาจเป็นยาถอนพิษที่สมบูรณ์แบบ สำหรับโลกที่ขาดแคลนเวลา อย่าทำสิ่งต่างๆด้วยความเร่งรีบ ก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไรบางอย่าง จงใช้เวลาสักพักเพื่อพิจารณา จดจ่อ และซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ การจดจ่อแบบเดียวกับในพิธีกรรม ไม่เพียงทรงพลัง และมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่มันยังทำให้คุณเพลิดเพลินกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ด้วย เก้า ก่อนผลักเรือคายักลงน้ำ จงเตรียมตัวให้พร้อมทุกวัน เนื้อหานี้จะเป็นอย่างไร พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ